สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ คุณได้ สาม ถ้วยเขาได้ สาม ดาบนะ ค่ะวันนี้นะคะพลังงานดีนะคะสามถ้วยก็หมายถึงการประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงเวลาที่แฮปปี้ข่าวดี แล้วก็การได้รับความร่วมมือนะคะ อาจจะหมายถึงงานก็ได้ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักก็วันนี้ก็แฮปปี้คุยกันรู้เรื่องนะ แฟนนะคะได้สามดาบอาอาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก็ต้องระมัดระวังด้วยสำหรับแฟนนะคะเขาอาจจะมีอะไรที่ไม่สบายใจแล้วก็ยังไม่ได้พูดคุยนะ มีไพ่เวทแล้วก็ free yourself นะคะ อย่างไรก็ตามวันนี้ถ้าแฟนอารมณ์ไม่ดีก็ควรจะให้เวลาเขาก่อนนะคะ ให้ที่ว่างกันนะคะ free yourself ก็คืออย่าคิดมากนะคะ ต้องปล่อยวางนะ ตัวเราเนี่ยมีเรื่องดีๆน่ายินดีแล้วก็อยู่กับตัวเองไปก่อนก็ได้นะคะ ส่วนคนโสดสนิทวันนี้เมย์ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งไพ่สามถ้วยแล้วก็สามดาบ มันมีโอกาสที่จะเจอความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าสองคนนะคะ ก็เลยยังไม่แนะนำนะคะ ตอนนี้เนาะให้ดูกันไปนานๆก่อนนะ